ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับที่ หรือท่านที่เผลอเข้ามากดดูนะครับ ก็ผมอาจ จะพูดไม่เก่งนะครับพูดติดติดขัดขัดนิดนึงนะครับ พอดีเพิ่งเปิดช่องนะครับ ที่จริงช่องนี้ก็เปิดนานแล้วครับแต่ว่า ไม่รู้จะลงอะไรนะครับ ก็ ว่างๆนะครับก็เลย มานำเสนอพวกนี้นะครับ เพราะว่าผมขายนะครับพวกบอร์ดไดนะครับแผ่นขนานซิงค์ต่างๆนะครับที่องค์ TR นะครับ R พวกนี้นะครับ จัดชุดนะครับจัดชุดไปทำเองหรือสั่งทำสำเร็จแบบนี้นะครับ ก็ขายนะครับ วันนี้ก็จะมา พูดคุยนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับที่ ทำไมผมถึงมาขายพวกนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือชอบนะครับความชอบนะครับ ความชอบนะครับ จุดแรกที่ทำให้ผมอยากมาขายก็คือหนึ่งนะครับผม หาสั่งอะไรนะครับสั่งอะไรแล้วก็มาประกอบเป็นแท่นนะครับ เป็นแท่น ใช้เองนะครับ ประกอบทุกอย่างเองนะครับ ก็ ประกอบแล้วก็ ใช้งานนะครับอยู่ประมาณ5ปีนะครับ ใช้ตัวขนาดนี้นะครับตัวที่ผมใช้จริงใน 4-5 ปีที่แล้วนะครับ ตัวประมาณนี้เลยครับครับ18 นิ้วนะครับข้างละ2นะครับ เริ่มทำแรกๆก็เป็นรุ่น 1,200 วัตต์ไปเลยนะครับ ตัวนี้2ตัวนะครับ ก็ สมัยทำแรกๆยังไม่มีงบเยอะนะครับ ยังไม่มีงบเยอะก็แนะนำนะครับเป็น ตัวแบบนี้นะครับสำหรับใครที่อยากประกอบนะครับ15เผื่อขับ18ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาไปออกงานก็กลัวตายกลางงานเหมือนกันนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับ ความร้อนสูงนะครับเพราะว่าซิงค์นะครับซิงค์เราประมาณนี้นะครับ ก็เลยต้องใช้พัดลมที่มัน high speed นะครับต้อง2ตัวนะครับทั้งเป่าและดูด นะครับ ออกงานก็อยู่ประมาณหลายงานนะครับ แต่สุดท้ายก็ผ่านทุกงานนะครับก็กลัวเหมือนกันแต่ทุกวันนี้นะครับก็เลยไปใช้คาร์ดดีนะครับ คาร์ดดีแล้วก็ยกไส้อะไรใหม่ทั้งหมดนะครับเปลี่ยนหม้อแปลงนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ลูกค้ามาสั่งนะครับ สั่งไว้นะครับ เป็นประกบแบบซิงท่อนะครับ ซิงท่อนะครับ ประกบแบบนี้นะครับ ก็เหลือประกบ นะครับเหลือประกบแล้วก็ test นะครับ test แล้วก็เตรียมส่งนะครับวันนี้ หรือใครจะสั่งเป็นนะครับเป็นหนึ่งข้างอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็น ชุดละ800นะครับ ประมาณนี้นะครับชุดละ800นะครับเป็น TR 6 คู่นะครับ ครับหรือใครไม่ต้องการนะครับ ไม่ต้องการใช้วงจรนี้นะครับสามารถ เลือกวงจรได้ครับจะมีวงจร Yamaha TR07 Hubler นะครับ เป็นได้2ชั้น3ชั้น4ชั้นอย่างนี้ก็ได้นะครับมีนะครับแต่ราคาก็จะขยับ ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ครับที่เลือกใช้ตัวนี้ก็เพราะว่าไอ้วงจรตัวนี้มันถูกนะครับ อะไรมันไม่ค่อยเยอะเหมือน Yamaha หรือ TR07 อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าเสียงดีนะครับตัวนี้รับไฟสูงนะครับได้ตั้งแต่ 40 ถึง 95 VDC นะครับ800นะครับตัวนี้สำเร็จแบบนี้เลยนะครับ พร้อมลงแท่นนะครับ ครับ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อ สั่งได้นะครับ เดี๋ยว ทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะครับ วันนี้ ครับ เป็นขนาน C อะไรอย่างนี้ ก็มีนะครับ อยากสั่งสำเร็จพร้อมใส่ C ใส่ไดโอดอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถสอบถามได้ครับ ได้หมดนะครับ ตรงนี้ ครับ ก็เมื่อวานนะครับ มีเรื่องนะครับ มีเรื่อง หนึ่งนะครับลูกค้าไม่เข้าใจครับเป็นลูกค้ามือใหม่นะครับ บอกว่าสั่งไปแล้วนะครับบอกว่า ต่อแล้วเสียงไม่ออก ออกนิดเดียวแล้วก็หายนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับโมดูลทุกตัวนะครับก่อนที่จะส่งนะครับ ก่อนที่จะส่งก็คือ ทุกร้านทุกช่างนะครับยังไงต้องส่ง เอ้ยไม่ใช่ยังไงต้องเทสก่อนส่งอยู่แล้วนะครับ ก็ ทักมาก็บอกว่านะครับ ว่าผมไม่บริสุทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ไม่บริสุทธิ์ครับ จริงๆก็ถ้าไม่ดังนะครับมีหลายสาเหตุนะครับ มีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ1สายสัญญาณอะไรอย่างนี้นะครับ2 balance input ต่างๆนะครับ3เราเข้าสายถูกหรือไม่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีหลายสาเหตุนะครับ ครับทักมาบอกว่าผมไม่บริสุทธิ์นะครับ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ เพราะว่าผมถ้าใช้งานไม่ได้จริงๆนะครับมันคุยกันได้นะครับเพราะว่า ร้านผมนะครับ ร้านผมรับ ส่งกลับคืนนะครับมาเช็คได้อยู่แล้วนะครับ สามารถเช็คได้นะครับหรือใช้พังนะครับ อย่างเช่น TR ช็อต ไป1ตัว นะครับก็ เราก็จะเปลี่ยนเป็นคู่ให้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นคู่นะครับ ค่าอะไร ฟรีนะครับค่าส่งออกเองนะครับ กรณีที่เปลี่ยนฟรีนะครับ ห้ามงัดแงะอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ถ้าอยาก เปลี่ยนอะไรฟรีๆนะครับ ถ้าเสียทั้งแถบอะไรอย่างนี้นะครับ TR เสียทั้งแถบนะครับทุกตัว6คู่อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนให้นะครับ ไม่มีข้อแม้ใดๆนะครับ ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับเปลี่ยนฟรีก็คือเปลี่ยนฟรีนะครับ เว้นแต่ว่า ท่านไปงัดแงะ ถอดอะไร อะไรมาอย่างนี้นะครับ อย่างนั้นผมจะคิดค่าอะไรตามปกตินะครับ จะคิดค่าอะไรตามปกติ นะครับ เว้นแต่ว่าท่านเอาไปใส่แล้วเปิดใช้งานนะครับ ติด Protect อะไรอย่างนี้นะครับ ติด Protect ขึ้นมา ท่านก็สามารถถอดออกมาแล้วก็ส่งให้ผมได้ทันทีนะครับไม่ต้องไปงัดแงะอะไรทั้งสิ้นนะครับ อย่างนั้น นะครับถ้าทำตามกระบวนการนี้ก็คือ อะไรฟรีนะครับท่านแค่เสียค่าส่งเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าต่อเร็วไม่ดังก็คือสามารถสอบถามได้นะครับ อย่าใจร้อนนะครับ อย่าใจร้อนแล้วก็มาโทษนะครับ โทษร้านโทษคนขายนะครับโทษโมดูลนะครับ อย่างนั้นไม่เอานะครับ ผมก็ไม่ใช่มือเก่ามือ เก่งอะไรหรอกนะครับแต่ว่า พอที่จะเข้าใจนะครับ พอที่จะเข้าใจ นะครับ ทั้งขายเองแล้วก็ประกอบเองนะครับ นี่นะครับ ทั้งเป็นแอดมินเองนะครับ ก็ทำทุกหน้าที่นะครับ ร้านเราเป็นร้านแบบไม่มีหน้าร้านนะครับ แบบขายเป็นอยู่ในบ้านอยู่ในห้องนะครับ สั่งมาก็ทำส่ง สั่งมาทำส่งนะครับ นะครับ ก็ใครสนใจชุดประมาณไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับ ชุดเล็ก กว่านี้ก็มีนะครับ ชุดเล็กกว่านี้ก็มีนะครับ แต่ จะเป็นแบบ บอร์ดได้ขนาน TR ในตัวอะไรอย่างนี้นะครับ บอร์ดได้ขนาน TR ในตัวนะครับ อยากได้รุ่นประมาณไหนนะครับ 6 คู่ 4 คู่ 3 คู่ นะครับ 40 คู่บิดอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ นะครับ ก็ วันนี้ก็ มีเรื่องประมาณนี้นะครับ นะครับ ใครที่รู้แล้วนะครับ หรือผมพูดอะไรผิดนะครับ ก็สามารถเม้นแนะนำมาได้นะครับ แต่ อย่าใช้คำรุนแรงนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะ แปะลิงก์นะครับ แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เป็นลิงก์ร้านผมนะครับ เป็นลิงก์ใน ร้านใน Lazada นะครับ Lazada นะครับ หรือโทรสั่งมาโดยตรงเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนะครับ ไว้ท้ายคลิป นะครับ เบอร์โทรกับ LINE นะครับ ใช้ อันเดียวกันนะครับ สามารถแอดได้นะครับ ครับวันนี้ก็ จบคลิปเพียงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ